ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรี จัดกิจกรรมเดินแบบแฟชั่นโชว์รณรงค์แต่งชุดไทยภายใต้คอนเซปต์ นุ่งโจง ห่มสไบ แต่งไทยทั้งเมืองลพบุรี ณ ลานกิจกรรมชั้น 2 ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรี เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2566 ที่จะจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 10 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2566 อีกทั้งยังเป็นการรณรงค์ให้ชาวลพบุรีและนักท่องเที่ยว ร่วมแต่งชุดไทยมาเที่ยวในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอีกด้วย คุณจงกลนีชัยองค์การ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหาร ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรี กล่าวถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรี ต้องการเป็นองค์กรหนึ่งที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่จัดขึ้นในจังหวัดลพบุรี และเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรณรงค์อนุรักษ์ ประเพณีอันดีงามในการแต่งชุดผ้าไทย ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอด และควรค่าแก่การสืบสานให้คงอยู่ต่อไปในอนาคต
โรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรีนะคะเรามีแนวคิดว่าเราจะร่วมกับทางททท.แล้วก็ร่วมกับทางจังหวัดเพื่อส่งเสริมกิจกรรมในวันนี้ใน เทศกาลงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะคะเป็นงานวังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งมีส่วนร่วมในการที่จะจัดกิจกรรมวันนี้เป็นเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าไทยเพื่อเป็นการ ปลุกให้ คนทั้งจังหวัดเนี่ยได้มีส่วนร่วมแล้วก็เริ่มต้นการแต่งชุดไทยในเทศกาล วันแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ตั้งแต่วันที่ 10 เป็นต้นไปจนบันถึงวันที่ 19 นะคะนั้นเนี่ยโรบินสันก็ สนับสนุนแล้วก็ จะเดินแบบแฟชั่นโชว์ร่วมกับภาคหน่วยงานราชการทั้งหมดเพื่อเป็นการกระตุ้น การท่องเที่ยวแล้วก็งานเทศกาลในวันนี้ด้วยค่ะ
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
แต่งตัวตามประเพณี
แต่งตัวตามประเพณีท่องเที่ยวราตรีวังนาราย
งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดิน
ในโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณผู้บริหาร โรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับ ที่ท่านได้ดูแลทั้งในส่วนของสระบุรีลพบุรี และสุพรรณบุรี ท่านก็ขับเคลื่อนรวมกับผู้บริหารในส่วนแผนกต่างๆนะครับในการขับเคลื่อน และประการสำคัญก็คือพี่น้องชาวลพบุรีเองนะครับ ที่อยากขับเคลื่อนงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ไปด้วยกันนะครับ ร่วมกันนุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยอย่างภาคภูมิใจ ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตานักท่องเที่ยวทุกคนบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานกิจกรรมเดินแบบประชาสัมพันธ์ รณรงค์แต่งชุดไทย งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครั้งที่ 35 โอกาสนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
การจัดกิจกรรมเดินแบบแฟชั่นโชว์รณรงค์แต่งชุดไทย โดยศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรีในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี มาเป็นประธานในพิธีเปิด และร่วมเดินแบบแฟชั่นชุดไทย พร้อมได้รับเกียรติจากนางสุวจีสิริปัญโย ในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ร่วมด้วยนางประภารัตน์เกตพันธ์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี และส่วนราชการจากทุกสังกัดในจังหวัดลพบุรี ร่วมเดินแบบในครั้งนี้
งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยไปเที่ยวกันเอ่ย ปะแป้งตกแต่งทรงผม
แสกกลางปั้นกลมดอกไม้ทัดหู
ปะแป้งตกแต่งทรงผม
แสกกลางปั้นกลมดอกไม้ทัดหู
งานใหญ่ที่คนไทยเชิดชู
งานใหญ่ที่คนไทยเชิดชู
ทั่วโลกรับรู้งานวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยเราไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยเราไปเที่ยวกันเอ่ย
ยืดอกฉันพกถุงผ้า
ฉันถือตะกร้า
ฉันหิ้วปิ่นโต ยืดอกฉันพกถุงผ้า
ฉันถือตะกร้า
ฉันหิ้วปิ่นโต
พระโมธานีเขามีของโจ
แต่งชุดไทยพาใจสุขโขเที่ยวงานใหญ่โตงานวังนารายณ์
งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยเราไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยเราไปเที่ยวกันเอ่ย
โอ้
ค่ะในส่วนของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนเนาะในส่วนของศูนย์การค้าโรบินสันนะคะเพื่อขอกราบ ขอบพระคุณทุกหน่วยงานนะคะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็มาร่วมกิจกรรมในวันนี้อย่างมากมายเลยนะคะ เราก็ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้โดยที่บางท่านเนี่ยก็มาโดยไม่ได้นัดหมายบางท่านก็ ทราบข่าวจากที่อื่นก็มี ติดต่อสอบถามเข้ามาแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้เลยเนี่ยเราก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ดีใจไหมครับที่งานวันนี้สำเร็จออกมาได้
ใช่ดีใจมากนะคะจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ โรบินสันไลฟ์สไตล์เนี่ยเราเปิดมาครบรอบก็6ปีแล้วนะคะเราก็ปีนี้เป็นปีแรกที่เราจะร่วมงานกับทางจังหวัดอย่างทุกๆงานแล้วก็งานในปีนี้เนี่ยงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยก็เป็นงานแรกของปีนี้แล้วก็เราก็จะทำงานร่วมกับจังหวัดในทุกๆงานในต่อไปอะค่ะ
ในอนาคตต่อไปนะครับ
ในอนาคตต่อไปเราก็จะมีงานแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะทุกงานร่วมกับทางจังหวัดทางททท.ทางวัฒนธรรมจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะคะ
ฉันพกถุงผ้า
ฉันถือตะกร้า
ฉันหิ้วปิ่นโต ยืดอกฉัน
สำหรับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2566 ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรีได้เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกด้วยการถ่ายภาพที่ระลึกณสถานที่จัดงาน 3 แห่งได้แก่ พระนารายณ์ราชนิเวศ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ และบ้านหลวงรับราชทูตหรือบ้านวิชาเยนนำไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียและแสดงภาพที่โพสต์ณจุดบริการลูกค้า ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรีเพื่อรับเข็มกลัดที่ระลึกได้ฟรีทันที ระหว่างวันที่ 10-19 กุมภาพันธ์ 2566 นี้
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
แต่งตัวตามประเพณี
แต่งตัวตามประเพณี
ท่องเที่ยวราตรีวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยเราไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยเราไปเที่ยวกันเอ่ย